Five six seven eight สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา Y ทู
Y
Z
วันนี้นะครับพวกเราเนี่ยทั้งเจ็ดคนเนี่ยมาอัดเพลงใหม่กันที่มีชื่อเพลงว่า
อ้อมกอดใกล้ฉัน ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมทุกคน
เต้นแล้วเหลือตื่น
ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่พวกเราเนี่ยซุ่มกันมาอย่างยาวนานนะครับทุกคนตั้งแต่เราปล่อยเบียว
มา
เบียร์อ๋อ
ไป เราก็เริ่มซ้อมเพลงนี้เลยนะครับทุกคนแต่ว่า
ใช่ครับ
เรียกว่าอะไรอ่ะคือว่าเราก็อยาก spoil นะครับทุกคนแต่ว่าเราจะโดนตีก็เลย spoil ไม่ได้ก็ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้แปลว่าเพลงปล่อยแล้วนะครับ
โอ
ใช้่
มันได้มันล้านวิวแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย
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 นาน
แล้วทำไมวันนี้เราถึงใส่เสื้อสีฟ้าครับ
โอ
ชอบ
้
ชอบไหมชอบสี
ใช่ใช่ชอบใช่คน
ใช่
ใช่
เราอยากใส่อะไรก็ได้
ไม่ใช
เฮ้ย
ไม่ใช่
่
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้
คือ ไม่ใช่ จริงๆแล้วนะครับ ก็คือสีฟ้าที่พวกเราใส่มาเพราะว่ามันเป็นสี
มงค
มงคล
ลใช่เพราะว่าแบบ
การงานดีนะครับวันนี้
ไปดูมาไงไปดู
เอาเราไปดูกันในห้องดีกว่าไปไปไปทุกคนไป
ใช่ครับ Let's go
อ่าป่าป่า let's go
ตามผมมาได้เลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับตามเจฟดีกว่า
ตามผมเลยครับตามผมเลย
ตามเจฟมาดีกว่านะคะทุกคนตามเจฟมาดีกว่า
Yeah just for you อ้อมกอดใกล้ฉัน search ได้เลย อยู่ตรงไหนเดี๋ยว serve ให้เลยกอดเลยไหม feeling ดีๆผมให้เลย free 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 อ้อมกอดใกล้ฉัน search ได้เลยเดี๋ยวจะไป serve ให้ไวไม่ต้องหาซื้อจากที่ไหนเอาไปเลยนี่นี่นี่ I'ma make it wow ได้ wow โอเคครับ L O V E now my day. Are you ready? I'ma make it wow. <laughs> L O V E now my day. Are you ready? I'ma make it wow. Yeah. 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 ก็เป็นครั้งที่สามของมอร์แกนใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าแบบไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ เพราะยิ่งเป็นโปรดิวเซอร์ที่เคยแบบทำงานมาด้วยแบบพี่ดอยใช่ไหมครับ ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยเกร็งเท่าไหร่ตอนเข้าไปแล้ว แค่แบบอยู่นานครับแบบรู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยแล้ว เพราะอยู่ไปประมาณสองชั่วโมงก็แบบเก็บรายละเอียดอะไรครับใช่
อืม
ที่เพิ่มเข้ามาคือมอร์แกนได้ร้องท่อนฮุกด้วยใช่ไหมครับแบบท่อนรวม ก็เลยมีแบบพวก vocal ที่เป็นครั้งแรกที่มอร์แกนเคยแบบร้องเพลงอัด เพราะปกติก็จะแรปใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ก็ปรับจูนอะไรนิดนึงก็สนุกครับ แล้วก็ถ้าเป็นแรปมันต่างกับเบียวที่มันสดใสมากขึ้น แล้วมันจะไม่ได้เน้นพลังครับ มันเน้นแบบ groove ก็เลยแบบที่มันนานก็คือแบบพยายามหาจุดที่มันมันเข้ากับเพลงครับใช่
อืมแล้วแบบรู้สึกว่ายากกว่าเพลง Heartquake กับเบียวไหม
ที่จริงรู้สึกว่ามันไม่ยากกว่าแต่ เพราะมันนานกว่าใช่ไหมเพราะแบบมันจะมีแบบรายละเอียดที่ต้องเก็บให้มันแบบ สมบูรณ์ก็รู้สึกว่า ถ้าถ้าเป็น detail ก็ยากกว่าครับแต่หมายถึงว่าถ้าเข้าปากอะไรแบบเนื้อเพลงอะไรรู้สึกว่ามันที่จริง ตรงแนวครับ มันจะมี คือมอร์แกนจะมีแรป แรปสองใช่ไหมครับหลังจากพี่ริวแล้ว ไอ้ท่อนนั้นอะมันยาวแต่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ไอ้ท่อนสุดท้ายมันจะเป็นลายสุดท้ายที่เรียกว่าเธอคนเดียวอะที่มันยากอะคือจังหวะเข้ามันยากมากพอมันไม่มีเพื่อนร้อง ad-lib ให้ครับก็รู้สึกว่าแบบน่าจะประมาณ สามสิบบวก take ได้ บอกตอนแรกบอกว่าสอง take ครับสอง take ยังไม่ถึงไหนเลยครับ ก็ คราวหน้าก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้บอกสอง take
สวัสดีครับผมอัดคนที่สองครับผม Let's go ไปดูกันเลย
เมื่อกี้บอกว่าจะอัดประมาณกี่เทคนะคะ
เมื่อกี้นะครับบอกว่าไม่อัดแล้วจะกลับบ้านนะครับ แต่ว่าน่าจะร้อยเทคไปเริ่ม
จากเมื่อกี้มอร์แกนอัดประมาณ
แปดสิบ
เอาสักสามสิบ
สามสิบคูณสิบสามร้อย
นานไป
วันนี้น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงพอครับเพราะว่า ไม่น่ามีท่อนเยอะเท่าไหร่ ทุกคนรอฟังผมด้วยนะครับ ให้เดาว่าผมร้องท่อนไหน ทุกคนฟังออกไหม ไปทายกันเลย
ก็ไม่รู้ว่าเธอทำอะไรอยู่ที่ไหน เอายังไงดีนะ I just wanna know no no ก็ไม่รู้ว่าเธอทำอะไรอยู่ที่ไหน เอายังไงดีนะ I just wanna know no no I just wanna know no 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 no
นะครับ
No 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 ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหน เอายังไงดีนะ I just wanna know no no
ไม่เครียดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตื่นเต้นมาก แต่ว่า ก็เป็นกังวลซะมากกว่า แต่ก็ แป๊บเดียวประมาณ สามสิบ กว่า แทร็ก แต่ก็ ไม่ได้มีอะไรที่แบบยากไปเท่าไหร่ เพราะว่า เราก็แบบซ้อมมาดี เราก็ซ้อมมาดีไง แต่พอออกมาจากห้องอัดเสร็จปุ๊บ หลับเลยค่ะ ใช้ energy ไปหมดแล้วหมดโควต้าของวันนี้ อันนี้ที่สัมภาษณ์อยู่ก็คือเพิ่งตื่นนะครับทุกคน อาจจะดูอ่อมๆมารุแอทุกคนก็ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เข้าใจกัน
ความยากของอ้อมกอดใกล้ฉันกับ Heartquake เนี่ยมันต่างกันยังไง
โอ้โห มันง่ายมากครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าอย่าง Heartquake เนี่ยมันยังแบบ ยังเขาเรียกว่ายังไม่เป็นตัวผมสักเท่าไหร่ รู้สึกว่า ท่อนที่ได้ด้วยอะไรที่ได้ด้วยรู้สึกว่าอันนั้นอะยากกว่าเยอะ ถึงแม้จะได้ร้องท่อนเดียวนะครับ Heartquake แต่แบบรู้สึกว่า อ้อมกอดเนี่ยมันเป็นช่องเสียงที่แบบ เป็นช่องเสียงผมมากกว่าก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้กังวลกับเรื่องเทคนิคหรือว่าเรื่องเสียงสักเท่าไหร่เท่า Heartquake ก็เลยรู้สึกว่าจะชิลกว่าแล้วก็ สบายใจที่ได้ร้องเพลงนี้กว่าครับ ถ้า Heartquake มันจะแบบ ยากครับมันดูแบบ มันเป็นต่ำก็จริงแต่ว่ามันไม่เหมือนอันเนี้ยครับมันก็ feel ใสๆรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นแบบเป็นเพลงของเราจริงๆครับ
แล้ว มีท่อนขายในท่อนตัวเองไหมไหนขอสักหนึ่งท่อนค่ะ
มีมันก็ต้องเป็นท่อนอันนี้ท่อนรถไอติม ตือดืดตือดืดดืดตือดืดตือดืดดืดลองแฟดปะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้
มีอะไรขอมาเล่าหน่อยก็ดี ก็เงียบเงียบแบบนี้ บอกเลยใจไม่ค่อยดี มีอะไรขอมาเล่าหน่อยก็ดี ก็เงียบเงียบแบบนี้ บอกเลยใจไม่ค่อยดี มี มีอะไร ฮะ ฮะ ช่วย support กันหน่อยได้ไหมนะ ช่วย support โอเคครับ ช่วย support กันหน่อยได้ไหมนะ ยี่สิบสี่ เจ็ด จะเมื่อไรก็มาให้ไปหา ก็ว่ามันน่า ยังไม่มา มันได้แบบว่าได้อีกอ่ะ ได้อีกอ่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เจ็ด จะเมื่อไรก็มา
อันนี้คือโล่งแล้วเพราะว่าตอนแรกอะแอบเครียดเพราะว่ามอร์แกนเข้าไปก่อนใช่ไหมแล้วทีนี้ก็แบบได้ยินเสียงแล้วมันเป็นเสียงที่แบบร้องท่อนเดียวกันแต่ว่าไม่เป็นลายประสานอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็จะแบบฟังซ้ำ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 แล้วก็แบบ แล้วก็เลยรีบวิ่งออกมาข้างนอกมานั่งอยู่กับพี่ตังสองคนแล้วก็นั่งแบบนั่งประสานเสียงกันเองสองคนเพราะแบบมันหลอนมากแต่ว่าพอไปทำจริงๆแล้วอ่ะรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้มีอะไรแต่มันก็สบายใจครับไม่ได้เครียดเหมือนตอน Heartquake แล้วเพราะแบบ น่าจะด้วยเพราะว่าเพลงแบบเพลงนี้มันค่อนข้าง feel น่ารักแล้วก็สดใสใช่ไหมครับมันก็เลยแบบไม่ได้เครียดเท่านั้นขนาดนั้น คือตั้งแต่เมื่อคืนอะ คือแต่เมื่อคืนคือแบบนั่งคิดแล้วก็แบบ จะร้องยังไงดีวะจะทำแบบไหนดีวะคือเครียดมากๆแบบตื่นเต้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยิ่งตอนเมื่อกี้อีกก็คือตอนที่เล่าไปเลยว่าแบบออกมานั่งข้างนอกอ่ะอันนั้นคือตื่นเต้นมากๆเพราะแบบ จะเตรียมตัวยังไงดีแต่ว่าพอเข้าไปในห้องอัดแล้วก็ จริงๆมันมีแวบหนึ่งที่แบบ คือหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกไปเลยตอนนั้นแล้วก็แบบตั้งสติใหม่แต่ก็สนุกยังยืนยันครับว่าพอได้ลองมาแล้วก็ยังสนุกเหมือนเดิม
อ่าแล้วแบบว่า ตอนแรกที่ก่อนจะเข้าไปอ่ะบอกว่าจะอัดกี่รอบนะ
รอบเดียวเป็นไงล่ะเติมศูนย์เข้าไปเลยยี่สิบตัว
อ่ะอ่ะแล้วรู้สึกว่าความยากของอันเนี้ยมันแบบ มันยากแหละแต่เรามีเทคนิคยังไงที่ทำให้มันง่ายขึ้นหรือว่านอนเร็วกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยอ่ะลอง
อื ม ไม่มี ไม่มีคือก็ยังนอนเล่นเกมเหมือนเดิมแล้วก็ยังแต่ก็กินการกินก็เหมือนเดิมแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ทำเป็นประจำก็คือเป็นการฝึกร้องฝึกซ้อมมากกว่าแล้วก็พยายาม take feel จากพี่ๆอะไรประมาณนี้ครับก็คงเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่แบบว่าทำให้เราได้อินกับเพลงแล้วก็ได้แบบว่ารู้จักกับ feel แล้วก็วิธีการร้องของ member แต่ละคนแล้วก็มาใช้กับตัวเองด้วย ช่วย support กันหน่อยได้ไหมนะ
ไม่ อ๋อ ครับ ไม่ต้องหาซื้อจากที่ไหนเอาไปเลยนี่นี่นี่ ครับ ไม่ต้องหาซื้อจากที่ไหนเอาไปเลยนี่นี่นี่ ไม่ต้องหาซื้อจากที่ไหนเอาไปเลยนี่นี่นี่ ได้ครับ ครึ่งหลังใช่ไหมครับ ครับ อ้อมกอดใกล้ฉันเสิร์ชได้เลยเดี๋ยวจะไปเสิร์ฟให้ไว ไม่ต้องหาซื้อจากที่ไหนเอาไปเลยนี่นี่นี่ เตเดเตเดเดเตเดเตเดเด อ๋อความรู้สึกวันนี้แบบ เอาจริงมันยังล้าตั้งแต่เมื่อวานอยู่เลยเพราะเมื่อวานเพิ่งซ้อมเต้นมาแล้ว มันก็ รู้สึกง่วงมากกว่าหลักๆเหมือน Hard Quake แล้ว แต่ก็รู้สึกว่า enjoy ตอนตอนเข้าไปแบบ enjoy รู้สึกว่าสนุกรู้สึกว่าไม่ได้เครียดไม่มีอะไรกดดันก็ก็ดีครับ
แล้วเพลงเนี้ยมันยากกว่า Heartbreak ยังไงบ้าง
โอ้ ถ้าถามว่ายากกว่ายังไงเหรอง่ายกว่าเยอะครับ <laughs> Hard Quake นี่ยากกว่ามากๆเลยครับก็ไม่ถึงกับเข้าปากแต่เป็นเพลงที่แบบว่าร้องสนุกร้องเพลินๆมันเลยแบบไม่เครียดด้วยเลย joy ด้วยเลยร้องง่ายด้วยอะไรอย่างงี้ไม่ได้คีย์สูงเหมือนเพลงนั้นอะไรอย่างงี้ครับ
ก็จะไปเครียดกับตรงท่าเต้นมากกว่าถูกไหม
อ่ะอ่ะใช่อันนี้ใช่เลย
ไหนลองแบบ spoil ท่าเต้นให้นิดนึง
โอ้ท่าเต้นเหรอเต้นไงวะ <laughs> อ่า ประมาณนี้เพราะว่า <laughs> ตอนแรกบอกจะ take ครึ่ง แต่จริงๆ โอ้โห เรื่องนี้จิ๊บจิ๊บเพราะบาง track อะริวอัดครั้งเดียวได้เลย
เช่น
Yeah จะ for you เนี่ย แค่นี้เลย
โอเค
ก็อยากบอกว่าเพลงนี้แบบว่าทุกคนตั้งใจกันมากแล้วริวก็คาดหวังว่าเพลงนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนเพราะว่าตั้งแต่ริวฟังรอบแรกอ่ะ มันดีมากๆแล้วริวตัวเองก็ยังชอบยังฟังบ่อยอะขนาดเป็นแค่แบบ demo เงี้ยยังนั่งฟังทุกวันทุกวันเลยอะไรเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วก็แบบ ช่วยกันแบบช่วยติดตามช่วยให้แบบว่าให้ทุกคนมารู้จักเรากันมากขึ้น อยากแบบ ให้ mass อะเพลงนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
อันนี้ต้องเปลี่ยนสูง เอออย่างนี้ได้เออเมื่อกี้ เอออันนี้ได้ เอาเมื่อกี้ อ่ะลองลองลองไล่ตั้งแต่ก่อนเลย
ทำได้ไหม
ทำไม่ได้
ฉันทำได้
โอเค โอเค
ทำได้ไหม
ฉันทำได้
ทำได้ไหม
ฉันทำได้
ทำได้ไหม
ฉันทำได้ twenty-four seven จะเมื่อไรก็มาให้ไปหา ก็ว่ามันนะ twenty-four twenty-four โอเค โอเคโอ้ โห โอเค twenty-four seven จะเมื่อไรก็มาให้ไปหา ก็ว่ามันนะ twenty-four อ้าวคุณรู้ไหม twenty-four twenty-four seven จะเมื่อไรก็มาให้ไปหา ก็ว่ามันนะ ก็ว่ามันนะ twenty-four seven จะเมื่อไรก็มาให้ไปหา ก็ว่ามันนะ
โอ้รู้สึกดีใจมาก แล้วก็เป็นเพลงซิงเกิลที่สามของพวกเราด้วย ก็อยากจะฝากให้ทุกคนไป ฟังกันเยอะๆ เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจกันมาก วันนี้ก็ไปอัดเสียงแบบคอแหกคอแห้งกันเลยทีเดียว ใช่ค่ะ
แล้วเพลงนี้จับ Heartquake เนี่ยมีความยากแตกต่างกันยังไงไหม
คือมัน มันคนละแบบแนวกันเลยอะทุกคน Heartquake มันจะเป็นแนวแบบ คือคือเน้นโหดอะ Heartquake อะแบบอะไรต่างๆนานา แล้วก็จะมีแบบ mood and tone ที่ค่อนข้างที่จะ แบบ ค่อนข้างแรง ส่วนเพลงอ้อมกอดเนี่ย เราจะพาทุกคนมาชมสิ่งที่สวยงามที่สุดของโลกใบนี้ ใช่ เราจะพาทุกคนไปแบบ กลับไปอายุสิบขวบอีกครั้งหนึ่งใช่ แล้วก็ตัวเพลงเนี่ยก็จะมีความยาก ยากกว่าด้วยความที่ มันค่อนข้างเร็วด้วยจังหวะ dynamic เพลงมันเร็วมาก แล้วก็เป็นท่อนที่แบบต้องร้องสวนกันแบบ บอกเลยว่าทุกคนชอบแน่นอนค่ะ คือจะบอกว่าปอนชอบท่อนนี้มาก คือจองตั้งแต่ demo แหละ เออ ยังอีกยังไม่คิดถึงเธอจังเธอจะโทรมายังกำลังรออยู่นี่ ทุกคนเอาตัดไปทำ TikTok ได้นะท่อนนี้มันน่ารักมาก ใช่ฮะ ช่วย support กันหน่อยได้ไหมนะ ทุบทุบทุบพี่เกดจะมาทุบ ก็พวกเราตั้งใจทำงานกันมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นทีมเบื้องหลัง ทีมเบื้องหน้า ทีมโปรดิวเซอร์ทุกอย่างแบบพวกเราแบบลงทุนกับซิงเกิลนี้มาก แล้วก็เอ่ออยากให้ทุกคนรอชม ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าท่าเต้นเนี่ยจะบอกว่าทุกคนว้าวแน่นอน เพราะฉะนั้นก็อย่าลืม จับตาแล้วก็เปิดตารอนะคะ เจอกันค่ะอ้อมกอด วันนี้เราจะ วันนี้เราจะไปเปิดประตูให้แมวนะคะ น้องแมว โอ้ย ออกว้าวว้าวว้าว ว้าว ออกมาแล้วทุกคน เฮ้ย มันจะกัดเราไหม โอ้ มันน่ารักนะทุกคน จบการรีวิวแค่นี้ค่ะ เน่ทีมไหนส่งแกเข้ามาล่ะ พี่เกดส่งแกเข้ามาเหรอ ฉันจะทุบทุบทุบฉันจะตัดแน่ ฉันจะตัดออกให้หมด
เพราะว่านี่เป็น
นี่ <laughs> เป็นไร
เพราะว่านี่เป็น ถ้าเป็น B เล่นเล่นเล่นกับอะไร
ถ้าเป็น B คิดจะไม่ว่า แต่นี่มันเป็น U ไปเด็กๆกลับ เด็กๆกลับใครอยู่ทีมพี่คิดกลับ
ก็ฉันนี่ไงฉันนี่ไงอ้อมกอดใกล้เธอ One two three เข้ามาเลยเดี๋ยวนี้ให้เธอเล็ก baby only me and you อ่า เข้ามาเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อได้ครับได้ได้ได้
One two three เข้ามาเลยเดี๋ยวนี้ให้เธอเล็ก baby only me and you
<laughs> <laughs> ได้ได้ครับได้ได้ได้ One two three เข้ามาเลยเดี๋ยวนี้ให้เธอเล็ก baby only me and you เตระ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 
ฉัน
มีความสุขมากจะบอกว่าเพลงนี้เราเตรียมตัวกันมาอย่างดีมากๆเลยนะครับทุกคนก็เตรียมมาประมาณก็หลายเดือนอยู่นะครับบอกเลยว่าเป็นเพลงที่ดีมากเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมไปฟังกันนะฮะ
เจฟชอบเพลงนี้มากไหม
มากจะรู้สึกชอบมาก
รู้สึกว่ามันแบบเข้ากับไวท์ของเจฟอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันเข้ามากดูชุดวันนี้สิ ดูก็รู้สีฟ้าสดใสนะครับทุกคน
เพราะว่า
มันสด
เป็นสีมงคลของวันนี้อ่ะ
มงคล <laughs> การงานจะดีนะฮะทุกคน
อ่ะแล้วอัดเพลงน่ะเมื่อกี้เข้าไปเครียดไหม
ไม่เท่าไหร่ครับไม่เครียดเลยแหละทำงานกับพี่ดอยสนุกมากนะครับพี่ดอยเมลเทนนะครับทุกคนเป็นโปรดิวเซอร์ของเราในวันนี้ก็ทำงานเก่งมากนะครับทุกคน
แล้วเพลงนี้กับ Heartquake มีความยากแตกต่างกันยังไงคะ
ยากไหมหรอจะว่ามันยากต่างกันเพราะว่า Heartquake มันจะมีความแบบ ตัวแรงอะระเบิดตู้มโกโก้ครันช์นะฮะแต่ว่าเพลงนี้จะมีความสดใสน่ารักกุ้งกิ้ง feel เด็กมัธยม
ถ้าเต้นกับเพลงเนี่ยเอ่อการร้องเพลงเนี่ยเจฟกังวล
ท่าเต้นฮะท่าเต้นมากกว่าท่าเต้นยากมากบอกเลยแต่ท่าเต้นสนุกนะทุกคนถึงแม้มันจะยากเพราะฉะนั้นทุกคนต้องลองไปเต้นตามกันดูนะครับทุกคน
อ่ะถ้าสมมติว่าร้องอ่ะร้องไม่ซีเรียสที่ขอร้องอ้อมกอดใกล้ฉันเป็นเวอร์ชันโอเปร่าให้ฟังสักหน่อยหนึ่ง
โอเคฮะมาเอาเลยเหรอ อ้อมกอดแค่ฉันสดใสเลยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเสิร์ฟให้เลย
ก็เลยไม่ feeling นี้ผมให้เลยฟรีฟรีฟรีอ้อมกอดใกล้ฉันสดใสเลยเดี๋ยวจะไปเสิร์ฟให้ไว้ไม่ต้องหาเธอจากที่ไหนเอาไปเลยนี่นี่นี่
ทุกคนครับทุกคนอย่าลืมไปฟังเพลงพวกเราด้วยนะครับเพราะเราตั้งใจทำกันมากเพราะฉะนั้นนะคะเป็นเพลงที่ดีน่ารักสดใสตามวัยพวกเราแน่นอนเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมไปฟังกันนะครับ
ช่วย support กันหน่อยได้ไหมนะ
ไอ้พวกเพลงพวกเนี้ยมันก็แบบมันใช้หลายโทนนะมันมีหลายโทนอะไรเงี้ยก็ต้องไปฝึกกันมาเหมือนเราก็ต้องรู้ตัวแล้วว่าแบบเอ้ยอย่างเราก็แบบร้องพวก twang อะไรไม่ค่อยเก่งเราต้องไปฝึกช่องนี้เพิ่มอะไรเงี้ยคนอื่นๆที่แบบควรจะมี body มากกว่านี้มี chest มากกว่านี้ก็ต้องไปฝึก chest เพิ่มนะอะไรเงี้ย จะได้เพลงหน้าต่อๆไปมันก็ มันก็จะเปลี่ยนไปอีกอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะได้ร้องใน part ไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเราควรจะแบบร้องได้หมด ทุกช่องเสียงอะไรเงี้ยไปก็ไปฝึกกันมาเพิ่มเติม
ถ้ากาโต้
เออกา
แล้วเปลี่ยนนี่แน่
อ๋อนี่เนี่ย
อ๋อเปลี่ยนนี่เนี่ยเป็น
ปอก็ได้
กระโต้นี่กระโต้ลองลองกระโต้หน่อย
ก็ฉันนี่ไงฉันนี่ไงอ้อมกอดใกล้เธอ
กรุ๊ปดี
ใช่
อะไร
บิ๊กไม่เป็นไรมันไม่ใช่บิ๊กเออ
ยากอยู่สำหรับเราคือ
ไม่โอเค
อ่ะริวมา ลอง
ก็ฉันนี่ไงฉันนี่ไงอ้อม
ยัง
เจ๊มาเจ๊มา
อ่ะเจฟ
ก็ฉันนี่ไงฉันนี่ไงอ้อมกอดใกล้เธอ จะลองไปแล้ว
อ๋อ
อ่ะ SATANG
อืมไม่ได้
โต้ไหมกาโต้ไหม
อ่ะกระโต้เข้าไป
กาโต้ปะ
เนี่ยเนี่ยไม่เสนอกาโต้แต่เปลี่ยนนี่แน่
เป็นพี่บิ๊กแทน
หรือ
อ่ะนี่แน่เป็นบิ๊กก็ได้ นี่แน่ถ้าอย่างนั้นน่ะนี่แน่
อ้อมกอดใกล้ฉันเสิร์ฟใช้เลยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเสิร์ฟให้เลยก่อนเลยไหม feeling ดีๆผมให้เลยฟรีฟรีฟรีอ้อมกอดใกล้ฉันเสิร์ฟใช้เลยเดี๋ยวจะเสิร์ฟให้ไว้ไม่ต้องหาซื้อจากที่ไหนเอาไปเลยนี่นี่นี่ อ้อมกอดใกล้ฉันเสิร์ฟใช้เลยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเสิร์ฟให้เลยก่อนเลยไหม feeling ดีๆผมให้เลยฟรีฟรีฟรี ผมให้เลยฟรีฟรีฟรี ฟรีสุดท้ายยาวหน่อยครับ ผมให้เลยฟรีฟรีฟรี อยู่ตรงไหนเดี๋ยวเสิร์ฟให้เลย ก่อนเลยไหม feeling ดีๆผมให้เลยฟรีฟรีฟรี feel feeling feeling ครับ feeling อ้อมก็ โอเคครับ อ้อมกอดใกล้ฉันเสิร์ฟใช้เลยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเสิร์ฟให้เลยก่อนเลยไหม feeling ดีๆผมให้เลย โอเคครับ อ้อมกอดใกล้ฉันเสิร์ฟใช้เลยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเสิร์ฟให้เลยก่อนเลยไหม feeling ดีๆผมให้เลยฟรีฟรีฟรี กระชับกว่านี้อ๋อไม่ยากครับ โอเคครับอ้อมกอดใกล้ฉัน โอเคครับ อ้อมกอดใกล้ฉันเสิร์ฟใช้เลยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเสิร์ฟให้เลยก่อนเลยไหม feeling ดีๆผมให้เลยฟรีฟรีฟรี ใช่ ใช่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 ครับ อ้อมกอดใกล้ฉันใช่ใช่ อ้อมกอดใกล้ฉันเสือใช้เลยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเสิร์ฟให้เลยก่อนเลยไหม feeling ดีๆผมให้เลยฟรีฟรีฟรี ที่จริงก็วันนี้ก็ตื่นเต้นนะครับเมื่อวานเอ่อคุณครูสอนร้องเพลงแจ้งว่าให้นอนไม่เกินเที่ยงคืนนะครับแต่ผมหลับตีสอง คือผมพยายามหลับแล้วครับแต่ว่ามันนอนไม่หลับจริงๆแล้วก็วันนี้พอมาใช่ไหมครับก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นแล้วก็ทุกอย่างผ่านมาได้ด้วยดีครับ
แล้วตอนอยู่ในห้องอัดเนี่ยแบบมี feel กลัวท่อนไหนเป็นพิเศษไหมว่าแบบว่าเราจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมทุกท่อนครับ
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆมันไม่ได้ range มันไม่ใช่ range เสียงผมขนาดนั้นอะไรเงี้ยปกติผมจะร้องเออปกติผมจะร้อง chest tone แต่ว่าพอช่วงนี้แบบว่าเพลงเหมือนเพลงอ้อมกอดมันไม่ได้เป็นเอ่อช่องเสียงผมขนาดนั้นอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า เวลาตัวเองร้องก็ยังไม่ได้ชอบขนาดนั้นแล้วก็พอวันนี้แบบแบบพี่ดอยชมหรือว่าพี่พี่ชมก็รู้สึกว่าโอเคแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เท่านั้นแล้วอะไรเงี้ย
แล้วตอนที่โดนเปลี่ยนท่อน สลับท่อนกับเพื่อนตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก
โดน
ไม่แปลกใจเพราะว่า เรารู้สึกตั้งแต่แรกแล้วว่ามันไม่ได้เหมาะกับเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเสียงมันแบบ ก่อนหน้านั้นเป็นน้องเจฟร้องก็รู้สึกว่าเออเสียงน้องเจฟมันแบบเออมันดูน่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่าเสียงเรามันก็เป็น feel chest อยู่แล้วมันก็แบบว่า เพลงมันควรจะจบสว่างครับก็เลยรู้สึกว่าโอเคเหมาะกับกาโต้แล้ว
เราก็เลยเปลี่ยนเป็นท่อน
นี่นะ
อ่ะแล้ว Heartquake กับอันเนี้ยมีความยากแตกต่างกันยังไงบ้าง
Heartquake เพราะว่าเพลงนี้ยากกว่าสำหรับผมมากเพราะว่า Heartquake อ่ะมันเป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่า represent ความเป็นเสียงผมได้ดีแล้วก็เป็นท่อนที่ผมชอบมากๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันท่อนนี้ผมไม่ได้คาดหวังว่าผมอยากได้ท่อนไหนแต่ว่า แค่เพราะตั้งแต่ฟังครั้งแรกก็รู้สึกแล้วว่าเราไม่ได้เหมาะกับท่อนไหนขนาดนั้นแต่ว่าก็พอได้ท่อนที่นั้นก็รู้สึกว่าโอเคเป็นท่อนที่เหมาะสำหรับเราแล้วในทั้งเพลงนั้นเลยครับใช่
ไหนลอง spoil ท่าเต้นอ้อมกอดใกล้ฉันนิดเดียว
เออใช่
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เออ
เอาท่าที่ยากสุดดีกว่า
โอ้ยไม่เอานะ <laughs> ไม่เอา
เอาท่าที่ยากสุดดีกว่า
โอเคครับ คือครูสอนร้องเอ้ยครูสอนร้องไม่ใช่ครูสอนเต้นหนูก็ขอโทษนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ครับ
โอเค
ไปเต้นตามมาได้นะครับผมก็ยังเต้นไม่ถูก ก็ฝากฟังเพลงด้วยนะครับทุกคนเพลงอ้อมกอดใกล้ฉันนะครับทุก streaming platform นะครับก็ถ้าคลิปนี้ออกก็แสดงว่าเพลงปล่อยแล้วนะครับหวังว่าตอนที่คลิปนี้ปล่อยเนี่ยยอดวิวน่าจะประมาณสักแบบ อ่ะหนึ่งแสนวิวอ่ะแสนวิว เนิบๆนะครับก็แต่ฝากด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ เอ็ม วี เนี่ยต้องบอกเลยว่า ใครสนใจสามารถกดสั่งได้เลยนะครับอ้อมกอดใกล้ฉัน อาแบร์เดย์เป็นคนผลิตแอปนะครับทุกคนไปโหลดกันได้ ช่วย support กันหน่อยได้ไหมครับ ผมขอแค่นี้ผมถามว่าได้ไหม เอ้ายังอีกยังไม่ปั่นรีวิวอีกเดี๋ยวก็ เย้ เฮ้ย ก็ตอนนี้นะครับทุกคนพวกเราได้อัดเพลงเบี้ยวเอ้ย
โอ้ย
พวกเรานะครับได้อัดเพลงอ้อมกอดใกล้ฉันจบแล้วแต่ทุกคนเห็นไหมครับว่าใครหายไป
ไม่มีนะ
ไม่มีนะครบแล้ว
เออครบแล้วเนาะ
ไม่อันนี้คือนี่พี่มอร์แกนนั่งอยู่นี่
ครบแล้ว
อ๋อใช่เหรอ
ใช่ปึ้ง
เฮ้ย
อันนี้ตัดภาพมอร์แกนปึ้ง
มอร์แกนไม่อยู่นะครับ เพราะว่ามอร์แกนต้องสลัดตัวไปทำภารกิจกับเดียวก่อน
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้นะครับพวกเราได้อัดเพลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครที่อยากจะฟังเต็มๆนะครับ ก็สามารถฟังได้ทุก streaming platform เลยนะครับ แล้วก็มารับ feel สดใสน่ารัก แล้วก็อย่าลืม search หาพวกเราอ้อมกอดใกล้ฉันได้เลยนะครับ
ก็สำหรับวันนี้
ช่วย support กันหน่อยได้ไหมครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับ